พี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านนาเมือง หรือว่าวัดบ้านสะประสานสุขพี่น้อง บ้านนาเมืองนะวัดบ้านนาเมืองนี่แหละ ใกล้ๆสนามบินพี่น้องข้างๆสนามบิน แต่เชื่อว่าหลายๆคนบ่ได้มาอยู่ในเมืองอุบลก็ได้ นะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งเด้อส่วนใหญ่ก็มาแต่อีกฝั่งหนึ่ง ตั้งในฝั่งตะวันตกพี่น้อง จะเห็นเรือ โบสถ์ที่มีเรือข้างบนนะพี่น้องเห็นปะ แล้วข้างหน้าประตูหน้ามันจะเป็น สร้าง สามเศียรนะครับลอดเข้ามา เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งสระกลางน้ำก่อนพี่น้อง โบสถ์กลางน้ำก่อน พี่น้อง ได้เบิ่งฝั่งหนึ่งก่อน วัดสะประสานสุขพี่น้องหรือวัดบ้านนาเมืองนะพี่น้องนี่ ผมก็บ่ได้ส่องข้างหลังจักเทื่อคือกันล่ะผ่านไปผ่านมาก็เลย โอกาสดีวันนี้ก็เลยมาเบิ่ง ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ หลังจาก กำลังสิเซาไข้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้องโอเค ทางด้านนี้จะเป็นฝั่งตะวันออกด้วยนะ ด้านนี้จะฝั่งตะวันตก ช่วงค่ำๆแล้วพี่น้องนี่5 โมงกว่าแล้ว5 โมงแลง แต่ก็ยังร้อนอยู่ อากาศอบอ้าว38 องศาตอนนี้ หลังจากส่งบ่ายๆ40 กว่า สำหรับพี่น้องอยู่บ่เบิ่งเดี๋ยวผมลงพิกัดให้ได้ครับ ลงพิกัดให้ ไกล พระอาทิตย์ก็กำลังสวยๆพี่น้อง ไหว้พระก่อนพี่น้อง พระพุทธรูปงามตลอดพี่น้อง มีสีเขียว สีแดง สีขาว แล้วก็สีทอง พระประธานก็สีทอง สวย ประวัติความเป็นมาผมก็บ่ฮู้นะพี่น้องวัดนี้ บ่เคยได้มา กำลังเดี๋ยวมา เดี๋ยวสิถ่ายวัดเรื่อยๆเด้อพี่น้อง แต่ละวัดเดี๋ยวลงพิกัดให้ ว่าวัดนี้อยู่หม่องใด วัดบ้านนาเมืองอยู่ตรงไหนก็จะลงพิกัด Google ให้เด้อพี่น้อง มีนกมีปลา กำลังแดดลมลมตก สวยงาม โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายกันบนอีก สวยงามสวยงาม โอเคครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะไปถ่ายในบนต่อโอเคครับสวัสดีครับ